ออฟฟิศซินโดรมคืออาการปวดคอ ปวดบ่า ปวดหลัง หรืออาจจะมีอาการชา หรือยิบยิบร่วมด้วยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีอาการปวดหัว ไมเกรน หรือแม้กระทั่งปวดกราม และก็ตึงแน่นเวลาเคี้ยวอาหารก็ได้ค่ะ เกิดจากสาเหตุอะไรก็เกิดจากการนั่งทำงานซ้ำๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคอมพิวเตอร์ การพิมพ์นะคะ หรือแม้กระทั่งการดูโทรศัพท์มือถือ มักจะเกิดจากวัยทำงานนะคะ ที่ทำงานมาแล้ว 3-5 ปี แต่ในปัจจุบันนะคะ เราก็พบในวัยเรียนกันมากขึ้นค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะ มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ นอกจากการเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้ทางออนไลน์ และก็ส่งงานออนไลน์แล้วนะคะ เรายังมีการพักผ่อนหย่อนใจด้วยผ่านคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆ แท็บเล็ตต่างๆ ตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ การป้องกันหรือการรักษาก็คือ 1 นะคะ จัดโต๊ะทำงานให้พอเหมาะเข้ากับตัวเรา ความสูงของเก้าอี้ ความสูงของโต๊ะ ที่วางแขน ที่พักหลัง แล้วก็ที่พักศีรษะค่ะ สำหรับหลังนั้นเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะคะ จะต้องรองรับหลังได้อย่างพอดีนะคะ และสามารถเอนหลังได้ 120 องศาเพื่อเวลาที่เราต้องการพัก 2. ปรับ posture หรือท่านั่งของตัวเองให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ก็คือ หลังตรงนะคะ บ่าเปิดออกนะคะ คางไม่ยื่นค่ะ 3 นะคะ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะบักด้านหลังนะคะ กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อ core stabilizer ค่ะ 4 นะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อด้านหน้านะคะ ปกติแล้วเวลาเรานั่งทำงานนานๆ กล้ามเนื้อด้านหน้าจะหดสั้นนะคะ ให้เรายืดออกนะคะ และนอกจากนั้นยังมีกล้ามเนื้อหน้าท้องอีกด้วยค่ะ 5 นะคะ เราต้องมีการพักนะคะ ไม่ทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานจนเกินไปค่ะ ถ้าในไอเดียลแล้วก็คือ 45 นาทีค่ะ 6 นะคะ หากมีอาการปวดเกิดขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้ความเย็นนะคะ ประคบในบริเวณที่เราเพิ่งจะปวดนะคะ และความร้อนในบริเวณที่เรารู้สึกเมื่อยล้านะคะ หรือรู้สึกไม่สบายได้ค่ะ 7 นะคะ หากอาการปวดนั้นรบกวนชีวิตประจำวันอย่างมากมาย แล้วเราไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้ว แล้วก็ให้ไปปรึกษานักกายภาพบำบัดทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ จะสามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้เลยค่ะ